ตำนานการเสกเข้าท้อง ไสยดำที่กลืนกินวิญญาณ ในโลกที่ซ่อนเร้นจากสายตาผู้คน โดยเฉพาะในตรอกซอกซอยอันมืดมิดของจิตใจมนุษย์ มีวิชาอาคมโบราณที่เล่าขานสืบต่อกันมาอย่างกระซิบกระซาบ วิชาที่เรียกว่าการเสกเข้าท้อง หรือที่นักไสยเวทสายดำเรียกขานว่าคุณไสยฝังราก ไม่ใช่เพียงแค่การทำของใส่ แต่เป็นการปลูกสิ่งชั่วร้ายลงในร่างกายของศัตรู ปล่อยให้มันค่อยๆงอกเงย เติบโตและกัดกินชีวิตจากภายในอย่างช้าๆ แสนทรมาน จนกว่าจะไม่มีอะไรเหลือให้กัดกินอีกต่อไป นี่คือมนต์ดำที่เกิดจากแรงอาฆาตขั้นรุนแรง ความอิจฉาริษยาที่ดำมืด หรือความปรารถนาที่จะทำลายล้างผู้อื่นโดยสิ้นซาก โดยที่ผู้กระทำไม่ต้องแปดเปื้อนเลือดเนื้อของศัตรูด้วยมือตนเอง เพราะวิชาเสกเข้าท้องนี้จะทำหน้าที่เป็นเพชฌฆาตที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดอันไร้ที่สิ้นสุด การเสกเข้าท้องคือการที่หมอผีผู้ชำนาญในทางมืด ได้ใช้จิตอาคมอันแก่กล้า บังคับสิ่งของที่ถูกปลุกเสกให้มีวิญญาณหรือพลังงานอาถรรพ์สถิตอยู่ แล้วส่งมันเข้าไปฝังลึกในกายเนื้อของบุคคลที่ต้องการประทุษร้าย สิ่งของเหล่านี้มักเป็นของที่มีฤทธิ์ทางไสยเวทในตัว หรือถูกนำไปประกอบพิธีกรรมกับซากศพ วิญญาณร้าย หรือเลือดเนื้อของสิ่งอัปมงคล ตำนานของวิชาเสกเข้าท้องอย่างรากลึกในประวัติศาสตร์ของการใช้มนต์ดำมานับร้อยปี มันไม่ใช่แค่การทำร้ายทางกาย แต่เป็นการบ่อนทำลายธาตุขันธ์ของมนุษย์จากภายในสู่ภายนอก ทำลายชีวิต จิตวิญญาณ และพรหมลิขิตของผู้ถูกกระทำอย่างสิ้นเชิง
สิ่งที่ถูกนำมาใช้ในการเสกเข้าท้องนั้น ล้วนเป็นสิ่งของที่มีพลังงานด้านลบแฝงอยู่ หรือถูกผูกโยงกับความตาย ความทุกข์ทรมาน เพื่อให้มันสามารถสิงสถิตและก่อกวนในร่างกายมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตะปูฝาโลงผีตายโหง ตะปูที่เคยตอกตรึงร่างไร้วิญญาณของผู้ที่ตายอย่างไม่เป็นสุข เชื่อกันว่ามันดูดซับความอาฆาตและพลังงานแห่งความตายไว้เต็มเปี่ยม หนังควายตายซาก โดยเฉพาะหนังบริเวณท้องหรือลิ้นของควายที่ตายอย่างผิดธรรมชาติ หรือตายจากการถูกทรมาน เชื่อว่าหนังนี้จะเหนียวหนึบย่อยสลายได้ยาก และเมื่อถูกเสกจะสามารถหดตัวหรือขยายตัว ก่อให้เกิดอาการปวดรัดอย่างแสนสาหัส กระดูกผีหรือเถ้ากระดูกผี ชิ้นส่วนจากซากศพมนุษย์ โดยเฉพาะจากผู้ที่ตายอย่างไม่สงบ เชื่อว่ามีวิญญาณที่ถูกบังคับให้ติดตามและกัดกินชีวิต เส้นผม ชิ้นผ้าที่เปื้อนเลือด น้ำเหลืองของคนตาย ของใช้ส่วนตัวของคนตายที่ถูกนำไปปลุกเสกให้เป็นสื่อกลางในการส่งพลังงานชั่วร้าย
ว่านอาถรรพ์บางชนิด พืชที่มีฤทธิ์พิษ หรือมีพลังงานพิเศษในทางไสยดำ ที่เมื่อถูกเสกจะก่อให้เกิดอาการคัน ปวดแสบ ปวดร้อน หรือบวมพอง ปรอดกลิ่นทอง โลหะเหลวที่มีพิษร้ายแรง เชื่อว่าเมื่อถูกเสกจะสามารถเคลื่อนที่ไปทั่วร่างกาย บั่นทอนสุขภาพ และนำพาความตายมาให้ การสร้างของสำหรับเสกเข้าท้อง เป็นพิธีกรรมที่น่าขนลุกและรุนแรงที่สุด หมอผีจะไม่ได้ทำเพียงแค่บริกรรมคาถา แต่เป็นการบังคับหรือต่อรองกับอำนาจมืด การเตรียมสถานที่ พิธีมักจะกระทำในยามวิกาลของคืนเดือนดับสนิท หรือในคืนวันอังคารวันเสาร์ ซึ่งถือเป็นวันแรง สถานที่ที่เลือกมักเป็นป่าช้าเก่าแก่ เชิงตะกอนเผาศพที่ยังมีควันคุกรุ่น ถ้ำลึกที่ไม่มีแสงสว่าง หรือแม้แต่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เชื่อว่ามีวิญญาณสิงสถิตอยู่ หมอผีจะลงอาคมปักปันเขตอาถรรพ์คล้องสายสิญจน์รอบบริเวณ เพื่อการไม่ให้พลังงานชั่วร้ายเล็ดลอดออกไป หรือการสิ่งดีงามเข้ามาขัดขวาง การบวงสรวงและเรียกวิญญาณ หมอผีจะจัดเครื่องบวงสรวงที่น่าสะอิดสะเอียน เช่น หัวกะโหลกสัตว์ เครื่องในสดคาวเลือด เหล้าดิบ ดินเจ็ดป่าช้า หรือแม้แต่ซากของสัตว์ที่ถูกทรมานจนตาย จากนั้นจะสวดคาถาเรียกวิญญาณร้าย หรืออสูรกายจากต่างภพภูมิ ให้มาสิงสถิตในวัตถุที่เตรียมไว้ เสียงสวดมนต์จะดังกระหึ่ม สลับกับเสียงลมหายใจหอบถี่ และเสียงเหมือนมีอะไรคลานคืบคลานอยู่ในความมืด การปลุกเสกวัตถุ หมอผีจะนำวัตถุอาถรรพ์วางไว้บนเครื่องบวงสรวง หรือบางครั้งอาจนำไปแช่ในน้ำมันพราย หรือน้ำมันที่ได้จากซากศพ จากนั้นจะเริ่มบริกรรมคาถาอย่างต่อเนื่อง อาจมีการใช้เลือดสดๆของตนเอง หรือของสัตว์บางชนิด กรีดลงบนวัตถุเพื่อเป็นเครื่องเซ่น และเพื่อผูกวิญญาณให้สถิตแน่นหนาในวัตถุนั้น ระหว่างการปลุกเสกอาจเกิดปรากฏการณ์ประหลาด เช่น ไฟลุกโชนเองในที่มืด มีกลิ่นเหม็นเน่าคาวเลือดรุนแรง หรือเสียงหวีดหวิวแผลวเบา คล้ายเสียงร้องขอชีวิต การส่งของ เมื่อวัตถุถูกปลุกเสกจนมีฤทธิ์แก่กล้า หมอผีจะใช้วิชาอาคม ส่งวัตถุนั้นเข้าไปในร่างกายของเหยื่อ ซึ่งมีวิธีการที่หลากหลายและน่าหวาดกลัว การเป่ามนต์ใส่รูป หมอผีจะเป่ามนต์และพุ่งพลังจิต พร้อมวัตถุอาถรรพ์ผ่านรูปถ่ายหรือของใช้ส่วนตัวของเหยื่อ ให้วัตถุนั้นไปปรากฏอยู่ในกายเหยื่อ การใส่ในอาหารเครื่องดื่ม แอบนำวัตถุอาจเป็นผงละเอียดหรือชิ้นเล็กๆที่มองไม่เห็นไปผสมในอาหารหรือเครื่องดื่มที่เหยื่อจะบริโภค การฝังอาถรรพ์นำวัตถุไปฝังไว้ใต้ถุนบ้าน ที่นอน ทางเดิน หรือบริเวณที่เหยื่อต้องก้าวข้ามผ่าน เพื่อให้พลังงานชั่วร้ายซึมเข้าสู่ร่างกาย การดึงด้วยภาพสะท้อน วิธีที่น่าขนลุกคือการใช้กระจกหรือน้ำเป็นสื่อกลาง มองเห็นเงาของเหยื่อในนั้น แล้วใช้อาคมดึงของเข้าไป เมื่อสิ่งอาถรรพ์ถูกเสกเข้าสู่ร่างกายของเหยื่อ มันจะไม่ได้อยู่เฉยๆ แต่จะเริ่มออกฤทธิ์อย่างช้าๆ กลืนกินชีวิตไปทีละน้อย ความปวดรวดร้าวที่เคลื่อนที่ได้ เหยื่อจะเริ่มมีอาการปวดตามร่างกายอย่างประหลาด อาการปวดจะไม่ได้อยู่กับที่ แต่จะเคลื่อนที่ไปมา ราวกับมีบางสิ่งกำลังไชชอนอยู่ใต้ผิวหนัง บางครั้งอาจปวดร้าวเหมือนมีของแหลมทิ่มแทง บางครั้งก็ปวดหน่วงเหมือนมีก้อนเนื้อขนาดใหญ่กำลังขยับอยู่ภายใน ทำให้เหยื่อรู้สึกหวาดผวาตลอดเวลา ปรากฏการณ์ทางกายที่สยดสยอง ก้อนเนื้อประหลาด บางรายอาจคลำพบก้อนเนื้อแข็งๆที่สามารถเคลื่อนตัวได้ภายในท้องหรือแขนขา เมื่อกดลงไปจะเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ผิวหนังช้ำเขียวหรือบวมพอง ผิวหนังจะปรากฏรอยช้ำเขียวโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือมีอาการบวมพองที่เกิดจากของที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ภายใน เสียงจากภายใน ในบางกรณีที่น่ากลัวที่สุด เหยื่ออาจได้ยินเสียงขูดขีด เสียงครืดคราด หรือเสียงแปลกๆ ดังมาจากภายในร่างกายของตนเอง ราวกับมีบางสิ่งมีชีวิตกำลังเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน อาการเน่าเปื่อยจากภายใน ในรายที่อาการหนัก ของที่ถูกเสกเข้าไป จะเริ่มเน่าเปื่อย หรือกัดกินอวัยวะภายใน ให้เหยื่อไอเป็นเลือด อาเจียนเป็นหนอง กลิ่นตัวเหม็นสาบ หรือมีแผลเน่าเฟะที่ไม่หายไปเอง ความบิดเบี้ยวทางจิตวิญญาณ จิตหลอนเห็นผี เหยื่อจะเริ่มเห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อ หรือเห็นเงาตะคุ่มคุ่มของหมอผีผู้กระทำ หรือวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในของที่ถูกเสก ความหวาดระแวงขั้นรุนแรง จะหวาดระแวงทุกคน แม้แต่คนในครอบครัวหรือคนรัก จะไม่ยอมกินอาหารหรือดื่มน้ำที่คนอื่นยื่นให้ เพราะกลัวถูกทำของเพิ่มเติม ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เสียสติ อารมณ์จะแปรปรวนอย่างรุนแรง บางครั้งคลุ้มคลั่ง ทำร้ายตัวเอง หรือทำร้ายผู้อื่น และท้ายที่สุดจะเสียสติ พูดจาไม่รู้เรื่อง กลายเป็นคนวิกลจริตที่ถูกจองจำในร่างกายของตนเอง ความบิดเบี้ยวทางจิตวิญญาณ ผู้ถูกกระทำจะเริ่มเปล่งพลังงานด้านลบออกมา ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจ และค่อยๆตีตัวออกห่าง จนกลายเป็นคนเดียวดายในความทุกข์ทรมาน ว่ากันว่าสิ่งที่ถูกเสกเข้าไปนั้น จะค่อยๆ เคลื่อนที่ไปตามกระแสเลือดและเส้นประสาท บั่นทอนชีวิตของเหยื่ออย่างช้าๆ ทำให้ตายด้วยความทรมานและเจ็บปวดแสนสาหัส โดยที่แพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถวินิจฉัยโรค หรือหาทางรักษาได้อย่างแท้จริง เพราะมันไม่ใช่โรคทางกาย แต่เป็นคุณไสยที่ฝังรากอยู่ในจิตวิญญาณ หากไม่ได้รับการแก้ไขโดยผู้มีวิชาอาคมที่แก่กล้า และมีศีลธรรมอย่างแท้จริง เหยื่อก็จะต้องทนทุกข์จนกว่าชีวิตจะดับลง
ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการเสกเข้าท้อง มักต้องพึ่งพาหมอไสยศาสตร์ หรือพระเกจิอาจารย์ ผู้มีวิชาอาคมในทางธรรมะ หรือผู้ที่มีญาณสามารถมองเห็นและสัมผัสถึงสิ่งอัปมงคลที่สิงสถิตอยู่ได้ การแก้ไขเป็นเรื่องที่ยากยิ่ง และเต็มไปด้วยความเสี่ยง การวินิจฉัย หมอไสยศาสตร์จะตรวจดูอาการ และอาจต้องเข้าฌานหรือใช้คาถาอาคม เพื่อมองเห็นสิ่งของที่ถูกเสกเข้าไปในร่างกาย การถอนของเป็นขั้นตอนที่อันตรายที่สุด หมอผีหรือพระอาจารย์จะทำการสวดคาถาเรียกของออกมาจากร่างกายอย่างต่อเนื่อง อาจใช้วิธี การเป่ามนต์พ่นน้ำมนต์ สวดคาถาพร้อมเป่าลมมนต์หรือพ่นน้ำมนต์ลงบนตัวเหยื่อ เพื่อบังคับให้ของนั้นเคลื่อนที่ออกมา การลงยันต์จารอักขระ เขียนยันต์หรือจารอักขระศักดิ์สิทธิ์ลงบนผิวหนังเหยื่อเพื่อขับไล่ของ การกินยาหม้อ สมุนไพรอาถรรพ์ให้เหยื่อกินยาที่ปรุงจากสมุนไพรพิเศษที่หมอผีปลุกเสกเพื่อให้ร่างกายขับของออกมาทางอุจจาระ ปัสสาวะ หรืออาเจียน ซึ่งบางครั้งสิ่งที่ออกมาอาจเป็นหนอง เลือด หรือแม้แต่ชิ้นส่วนของวัตถุที่ถูกเสกเข้าไป การผ่าทางไสยศาสตร์ ในบางกรณีที่ของฝังลึก หมอผีอาจต้องใช้วิธีผ่าโดยไม่ต้องใช้มีด แต่ใช้อาคมทำให้ของนั้นเคลื่อนที่ออกมาจากผิวหนังอย่างน่าขนลุก การสะเดาะเคราะห์และล้างอาถรรพ์ หลังจากนำของออกแล้ว ต้องมีการทำพิธีสะเดาะเคราะห์ เพื่อปัดเป่าสิ่งอัปมงคล และพลังงานด้านลบที่ติดค้างในกายและจิตใจของเหยื่อ การบำบัดทางจิตวิญญาณ การให้กำลังใจและปลอบประโลมจิตใจอย่างต่อเนื่อง เพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจที่บอบช้ำจากความทรมานและฝันร้ายที่เคยประสบ
ตำนานการเสกเข้าท้องเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงวงจรแห่งกรรมที่ผู้กระทำและผู้ถูกกระทำต้องเผชิญ ผลกรรมของผู้กระทำ ผู้ที่ริอาจใช้มนต์ดำเสกเข้าท้องผู้อื่น จะต้องรับผลกรรมอย่างหนักหน่วงในภายหลัง ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยที่หาสาเหตุไม่ได้ ชีวิตที่ไม่สงบสุข การค้าขายไม่เจริญรุ่งเรือง หรือความวิบัติที่ติดตามไปชั่วลูกชั่วหลาน บางรายอาจถึงขั้นเสียสติ หรือถูกวิญญาณที่ตนใช้งาน ย้อนทำร้ายจนตายอย่างอนาถ อันตรายต่อหมอผี แม้แต่หมอผีผู้ที่รับทำคุณไสยหากไม่มีบารมีหรืออาคมที่แข็งกล้าพอ ก็อาจได้รับผลกระทบจากพลังงานด้านลบของวัตถุ หรือวิญญาณที่ตนใช้งาน อาจถูกวิญญาณเหล่านั้นครอบงำ หรือได้รับความทุกข์ทรมานไม่ต่างจากเหยื่อ พลังแห่งความมืดไม่ยั่งยืน เชื่อกันว่า พลังอำนาจที่ได้มาจากการเบียดเบียนผู้อื่น หรือการใช้มนต์ดำนั้นไม่จีรังยั่งยืน ท้ายที่สุดก็จะนำมาซึ่งความพินาศแก่ผู้ที่ใช้มัน แม้ในยุคสมัยใหม่ ความเชื่อเรื่องการเสกเข้าท้องอาจถูกมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหล แต่ตำนานเหล่านี้ก็ยังคงถูกเล่าขานในมุมมืดของสังคมไทย เป็นเรื่องเตือนใจถึงความมืดบอดของจิตใจมนุษย์ และพลังอำนาจของไสยเวทที่อาจนำมาซึ่งหายนะได้ หากนำไปใช้ในทางที่ผิด เพราะเมื่อสิ่งชั่วร้ายถูกปลูกลงในกาย คุณจะไม่มีวันรู้เลยว่ามันจะงอกเงยเป็นอะไร และเมื่อไหร่ที่มันจะกลืนกินคุณจนหมดเส้น